ฆ่าไง
ไม่ผมไม่ได้ยินไงผม ผมได้ยินว่าคุณเห็นคนฆ่าใช่ไหมผมก็บอกใช่ครับ
อืม
เหรอเหรอเหรอ
<laughs> ไม่ได้จับว่าง่ายๆแต่ เอฟ บี ไอ ก็มาดิครับ ต่อให้สบาดด้วย
มึงตายโดนมึงตาย
ฮะ ไม่โดนหรอกแค่นี้เอง ต่อให้หมดโรงพักอะเอาผมไม่ลงหรอก
เหรอ ชิบหายลงพักอยู่สองคนตอนเนี้ย
แล้วมันมันมีสวัสดด้วยพี่มันมีสวัสดกับ เอฟ บี ไอ อีกสองคนแล้วก็มีน่าจะเป็นตำรวจอยู่คนหนึ่งมั้ง อีกคนเป็น เอฟ บี ไอ มั้ง
แท้แท้แท้ๆเลยโดนเลยมึงไม่ได้ฆ่ากูแท้ๆเลยเสียงโดนจับ
เออ
เขาเรียกว่าโบยความผิด
ไม่เป็นไร บนบนความผิดนะ ไม่เป็นไรเขาเอาผมไม่ลงหรอกพี่
Hey, wake up.
เอ้ยใครโป๊กผมอะ
พี่เองพี่เอง
อ๋อ พี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมตั้งอะไรนิดหน่อยพี่ออกเกมยังอะ
นะออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วเหรออ๋อ ไม่เป็นไรถ้าพี่ออกแล้วผมก็เดี๋ยวผมตามไป
เออ เฮ้ยแต่ถ้าออกโดนระหว่างโดนตำรวจจับนี่มันโดนโดนมันเดินนะมึง เดี๋ยวระวังจะโดนแบนเออลองลองคุยกับตำรวจเขาไปก่อน
ไม่เป็นไรผม ผมเคลียร์กับเขาได้ ถ้าโดนแบนก็ บอกว่าแอดมินคนสั่งครับ อ้างพี่เอิร์ธไปก่อนก็ได้ผมอ้างพี่เอิร์ธไว้
เออ
ใช่ว่ามีอะไรผมก็อ้างพี่เอิร์ธตลอด
เออ
<laughs> พี่เอิร์ธรับกรรมตลอดแหละ
ใน แต่เอาจริงๆนะง่ายๆ ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพอวันพอวันที่พี่นพมาปุ๊บก็บอกพี่นพก็ได้ให้ปลดแบน
ใช่
เพราะว่าในเมื่อกูก็อยู่
บอกว่าเขาเขาจำผิดเขาจำผิดคนอะไรประมาณนี้
ตามมาวันลงบอกว่า
โอเคพี่แป๊บนึงนะ พูดอะไรไม่ฟังแต่พูดอีกครั้งก็แบบเดิม เดี๋ยวนะทำไมค้างวะอุ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ พี่หมอมาแล้วเด้
ดีๆให้
พี่หมอมาแล้ว พี่หมอมาแล้วเข้ามาก่อนเราจะเล่น
เข้า
จี ที เอ กัน
เข้าอูโน่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ช่างหัวอุโน่ไปก่อนพี่ออกมา
ตอนนี้ แท้เลยอะไรวะ
ผมจะไปจัดการไอ้ตำรวจนั่น
อ่าได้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 เออเด็กรอเข้าก่อนบอกบอกหมอรอก่อน
โอเคเดี๋ยวหมอน่าจะตายจริงๆแหละเมื่อกี้เพราะวันนี้น่าจะเป็นหมอคนใหม่
อ๋อโอเค
ทำไมกล้องเราไม่ขึ้นสักทีวันเนี้ย
หมอชื่ออะไรหมอคนเนี้ย
ไม่รู้พี่ผมเห็นเขาเข้ามาแล้วผมก็ใส่เขาไปหนึ่งหมัด
<laughs>
ผมไม่ได้ตั้งใจใส่เขาก็ผมกดกดเข้ามาเกมใช่ไหมล่ะแล้วมันแล้วมันล็อกไปต่อยเลยอะ
อืม
ผมไป <laughs> ผมไปปรับไกลๆก่อนไอ้ยคันนี้ก็เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรใครอยู่ใกล้ผมก็รับกรรมไปแค่นั้นแหละ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ แป๊บหนึ่งนะขอ search Steam ก่อน
โอเค
ทุกคนตอนนี้กล้องผมแบบกล้องหายไปเลยอะ มันมันมันค้างไว้มัน bug ไว้
แล้วแล้ว พี่นนท์น้องน่ารักกำลัง stream อยู่
น้องคนไหนอะ
คานาตะ
อ๋อคนไหนครับพี่ผมไม่รู้ พี่อย่าเพิ่งส่งให้ผมแหลกมากเลยตอนเนี้ย
ฮะ
ใช่ผมแหลกมากเลยครับโคตรแหลกอะ ผมจะเปิดอันนี้มันยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยเอ่อ the fuck
มันแหลกขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่และขนาดคอมจะระเบิดแล้วอะ แบบถ้าจอฟ้าได้จอไปแล้วอะพี่
อัพการ์ดจอ
ไม่นะไม่มีตังค์ คือกล้องมันเปิดแล้วแต่ว่าในโปรแกรมอะมันไม่ขึ้นให้อะพี่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆแล้วมันอันนี้ไงวะ ไม่เป็นไรงั้นปิดเฟรมกล้องไปก่อนแล้วกันไม่ต้อง เห็นหน้าหล่อๆของผมก็ได้มั้ง
อืมจริงเอางั้นไม่ก่อนก็ได้ เราจะได้ลื่นๆหน่อย
ใช่ จริงมันก็ไม่แดกมันไม่ได้แหลกหรอกพี่เปิดกล้องอะ
พี่ พี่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 เข้ามาแล้วอะ
เข้ามาแล้วเหรอ
ใช่
นึงนะ ผมก็ผมก็เห็นพี่อยู่
หมออยู่ไหนวะ หมออยู่ไหนวะ
หมออยู่ข้างในนี่แหละพี่รอแป๊บนึง ว้าพี่จะกัดคอผมแน่เลย
มามามาหมออยู่ไหนวะพาพี่ไปหาหมอดิ
น่าจะอยู่ข้างในพี่เดี๋ยวผมพาไปหา โหฝนก็ตกอีกฝนตกที่เป็นอะไรที่โคตรแหลกเลยอะ เอ้คายู หมออยู่ไหมเนี่ย พี่กดเรียกหมอยังอะ
กดแล้วกดแล้ว
หมอ
ลองกด page up ดิ
เดี๋ยวนะครับ มีหมออยู่สองคน มีพี่กับเขาอะแหละ
เนี่ย แต่เขาอยู่ไหนล่ะ
โอ้ยแหลก โอ้ยแหลก พี่บักแล้ว
เฮ้ยหมอเขาอยู่ไหนวะ
โอ้ยนั่นไง คือแบบ โอ บี เอส คือติ้งมาแล้วอะ
ไง
โอ บี เอส คือติ้งติ้งระเบิดมาแล้ว
โอ้
ติ้งบอก เอ้ย คุณไม่สามารถทำได้นะ เพราะว่า คุณทำการละเมิดสิทธิ์เกี่ยวอะไรวะ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เออ มันไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาเห็นหน้าผมไปก่อนทุกคน
แต่ตอนเนี้ยหมอมึงไปไหน
Copy filter เดี๋ยวผม
คนตายไม่เปลี่ยนเลยสัส
เออ ใช่ คนตายเกลื่อนเลย
ไปเล่นอูโน่ดีกว่าจะได้เบาๆหน่อย
อูโน่เหรอ
คอมเองจะได้ stream ลื่นไหลเนี่ย จี ที เอ ที่มันจะหนักอ่ะ
ไอ จี ที เอ มันก็ได้อยู่พี่ ไอ stream มันแต่ว่า แค่หน้าผมมันไม่เห็นแค่นั้นแหละ นี่ไงกด
มาอูโน่แหละงั้นจะได้สบาย
หน้า ไปอูโน่ก็ได้พี่
ๆเออมา
อันไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้มาเลย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีคุณนัท เพิ่งเจอ ไม่เจอกันนานมากเลยคุณนัท
อ่ะส่งมาให้ละมาอูโน่มา
สวัสดีครับสวัสดีคุณนัทที่มาเป็นแอดมิน ต่อนะครับ แล้วผมจะเอาอันนี้วางไงวะเนี่ย หรือว่าเพจเหรอ มันจะเพจได้ไหมอะ
เพจ
ไม่ผม copy อันนั้นมาแล้วไง copy ก็
อ่าใช่
copy มาแล้ว แล้วมันจะเพจลงยังไงวะ
ก็เพจใน Google Chrome เลยแถบข้างบนอ่ะ ไม่ได้เหรอ
เอ้ยไหนพี่บอกอูโน่พี่ส่งลิงก์ Roblox ให้ผมทำไมอะ
ก็ Roblox อูโน่ไง
เอ้ามันต้องเป็นอูโน่ที่เป็นอูโน่ดิพี่
เอา Roblox อูโน่เลย
เอา Roblox อูโน่โอเคได้ได้ได้
เออ ใครจะเล่นกันอูโน่ธรรมดาเนี่ย
เอาเหรอไม่ได้อะ
เออว้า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  Roblox อูโน่ดีกว่า
โอเค Roblox อูโน่ก็ได้คอมผมระเบิดไปแล้วเนี่ย ระเบิดไปแล้วเข้าสองเกมพร้อมกันเนี่ย
นะ Roblox อูโน่ความยังแหลกอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมผมบอกยังไงเพราะผมเปิด จี ที เอ ทิ้งไว้อยู่ตอนเนี้ย
เอ้าไม่ปิดอ่ะ
แป๊บนึงเลยผมยังไม่ได้ทำธุระกับ หมอเลย ถ้าถามว่ามันแหลกไหมมันไม่แหลกนะพี่มันลื่นนะ
อืม ไม่เป็นไรมามายูโน่นี่แหละง่ายๆเพราะว่าหมอมีคนเดียวด้วยอีกอย่างวันนี้มันวันอันนั้นวันที่เขามีนั่นกัน
โอเคผมดิดละ วันก่อม็อบ
อ่าวันก่อม็อบเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องมาเล่นอันนี้กันก่อน
ใช่
รอเขาก็หายก่อม็อบโดนคนกลับมาก่อน มันจะมีคนเยอะแยะ เอาละ
โอเคแป๊บนึงนะพี่ อ่ะทุกคนเห็นหน้านี้ไปก่อน เดี๋ยวฟิลเตอร์มันใส่เยอะเกินไปวะแล้ว ผมหากล้องไม่เจอเบล นี่ปะวะ ไม่ไม่ใช่ เอ่อวิวไม่ใช่นี่ อยู่ไหนวะ เบลนี่น่าจะเป็นอันนี้ใช่ใช่ใช่อันนี้ ผมลบฟิลเตอร์ออกไปก่อน
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอูโน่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 
เนี่ยผมเปิดไม่ได้จริงๆเลยอ๋อแดม เต็มซัน เปิดได้แล้วลบไปให้หมดเลย ลบไปเออนี่แหละแล้วก็ เพิ่มใหม่มาเป็น Color Compress จูนสีอู้มากไป นี่
เฮ้ยมาพี่สร้างห้องแล้วเร็ว
โอเคพี่ผมกำลังเข้า นี่แหละเท่ คิดไงกับเอาหน้าเราเป็นหน้าโคตรใหญ่ไปเลยป่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบบหน้าใหญ่ๆไปเลยแบบเต็มจอไปเลยอะ
เอาตุ๊ด มึงเอาตุ๊ดทั่วไปเหมือนสตรีมเมอร์ดีกว่ามั้ง
เอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วมีคนเข้ามาแล้วเนี่ย
ผมเข้ามาแล้วนี่ไงผมเข้ามาแล้ว
A อ๋อ เอ เอ็กซ์ ดี เอส นี่ใช่ไหม
อะไรนะ
ไปเลย เอ เอ็กซ์ ดี เอส ใช่ไหม
ยังยังยัง
เอ้า
ยัง มันแค่โหลดเข้าเกมเฉยๆพี่พี่ใจเย็นดิ
กูเล่นกับใครเนี่ย คือกูเล่นกับใครเนี่ย
เอาเอาพี่ไม่ได้เล่นกับผมเหรอ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
Skip to reload ป่ะพี่ต้อง skip ป่ะ
นี่ไปเลยใช่ไม่ไม่ต้อง skip รอมันโหลดไป
โอเคผมรอมันโหลดอยู่
เออ
สวัสดีทุกคนตอนนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับฟิลเตอร์แดงนะจอมันแดงนะ โอ้อูโน่อูโน่เมื่อวานเล่นอูโน่ของแท้วันนี้มาเล่นอูโน่ Roblox กันมั่ง
เอออูโดเราบอกเลยสุดๆเจ้า
Nice เยี่ยมจริงๆอูโน่ Roblox ยืดไปเลยกล้องก็เป็นกล้องที่ยื่นมาเลยแบบ
ยืดไปเลยใช่ไหม
ยื่นมาเลย ว่าผมเอาไปใส่อย่างเดิมเลยดีแล้วกล้อง อืมแค่นี้ ฟันโอ พี่รู้จักโอปะ
นะ
พี่รู้จักโอปะ
นะ โอมโอมไหนวะ
โอโอที่แกอยู่เยอรมันน่ะ
โอมไหนวะ อ๋อเฮ้ยอย่าไปพูดถึงเขาดิ
อะไรอ
อย่าไปพูดถึงเขาดิ
อ๋อผมจะโดนยก <laughs> ผมจะโดนยกใช่ไหมอย่างในเกมเมื่อกี้
เราเราไม่แตะต้องเราไม่แตะต้อง
ที่โดนยกไปเลย
ไม่เอาไม่เอา
อ่า continue มาละ โอ welcome to Roblox Ono ภาพโคตรแดงเลยวะพี่
เฮ้ย เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บกำลังเล่นอยู่
เออเอาหน้านี้ไปก่อน
โอ้ยโดนบวกสี่ไอ้ อยากเอ้ยโอ้โหบวกสองมึงเล่นกูใช่ไหม มึงทำกูหัวร้อน
คืออะไรวะ
กู skip เลยกูกูกู skip แม่งเลยมึง ทำ